คุณเคยได้ยินไหม ตำนานรถไฟผีสิง โบกี้หมายเลข4ถ้ายังไม่เคย ผมจะเล่าให้ฟัง เพื่อนผมฝันว่ามีผู้หญิงผมยาวในชุดขาว โชกไปด้วยสีแดง มาถามหาแขนของตัวเองบนขบวนรถไฟ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของแทโอ ที่เขาได้พบเจอสมัยที่ยังเป็นนักเรียน คืนนั้นเขากับเพื่อนๆอีก3คนกำลังจะเดินทางกลับบ้านที่กรุงโซลด้วยรถไฟเที่ยวสุดท้าย แต่พอขึ้นไปบนรถไฟ กลับมีเรื่องน่าแปลกใจเกิดขึ้น โบกี้หมายเลข4ที่พวกเขาจองไว้ มันกลับว่างเปล่า ไม่มีผู้โดยสารแม้แต่คนเดียว แต่ด้วยความเหนื่อยล้า แทโอจึงเผลอหลับไปในบรรยากาศที่วังเวงนั้น และปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในภวังค์กึ่งหลับกึ่งตื่น เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวปิดหน้า สวมชุดสีขาวที่เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบสีแดงน่ากลัว เธอเดินไปเดินมา แล้วหยุดตรงหน้าแทโอ ก่อนจะค่อยๆถามด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยือกว่า แขนของฉันอยู่ไหน แขนฉันอยู่ไหน แทโอสะดุ้งตื่นด้วยความกลัวสุดขีด แต่ที่น่ากลัวกว่าความฝัน คือความจริงที่เขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ อยากรู้ไหมครับว่าความจริงที่ว่านั้นคืออะไร ใครอยากฟังต่อ พิมพ์ฟังต่อลงมาที่คอมเมนต์นี้เลย ผมจะมาเล่าให้ฟังตอนถัดไป